ติดไข่ ทั้งไข่ทั้งจีมาเนี่ย มานี่ดีพี่น้อง เห็ดดอกมีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง กำลังขึ้นแล้วจ้ะ กำลังจะเริ่มจูม ว้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาใหญ่พี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ ค่ะพี่น้อง สาวลินดาก็จะต่อ EP 2เลยเด้อค่ะ มื้อนี้เห็ดก็หลายพอสมควรค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ ค่ะ จะได้ก็ไปลุ้นไปหานำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลินดาในเด้อจ้า ค่ะ จะได้ก็ไปลุยนำกันต่อเลยค่ะ พ้อเห็ดเผิ้งแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งแล้วจ้ะ ว้า เห็ดเผิ้งเขาใหญ่มา เห็ดเผิ้งขาใหญ่เด้อจ้ะเนี่ย อันนี้ก็เห็ดเผิ้งเขา เห็ดหน้าเลยเด้อจ้ะ พอดีแกงเลยพี่น้อง นึ่งก็แซ่บ แกงก็แซ่บจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งเลยจ้ะ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ อันนี้ค่ำนอนล่ะ ฝนตกพี่น้อง ลมมืดเห็ด พ้อเห็ดระโงกแล้วพี่น้อง กำลังขึ้นแล้วจ้ะ กำลังขึ้นเลยพี่น้องดอยนี่ มื้อนี้ก็สาวลินดาก็พ้อหลายดอกอยู่จ้ะ กำลังเป็นจี ไข่แน่ค่ะ เป็นไข่แน่ เป็นหลุดหัวแน่จ้ะ บานแน่ก็มีเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หลายอยู่ค่ะ กำลังเป็นไข่พี่น้อง ป้าด จะเอาได้บ่เนาะ น้อยเลย น้อย ยังน้อยอยู่เด้อจ้ะนี่ นี่ก็เอาบ่ได้ค่ะ หามื้ออื่นพี่น้อง เห็ดเผิ้งนะจ๊ะ เห็ดเผิ้งนะคะพี่น้อง
ดังเหยียบเด้อ นั่นไงบ่ได้ดัน นี่
พี่น้องเนาะ
ไม่แดง
เห็ดเผิ้งขาใหญ่พี่น้อง <laughs> นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ เห็ดแดงนะจ๊ะ เห็ดแดงนะจ๊ะ พี่น้อง ถืกฝนละงามเลยจ้ะ แดง ฮอดบาน เป็นบานเบิดละมั้ง เห็ดแดงนะจ๊ะ โอ้ แมงเจาะไปน้อง เห็ดดอกนี่ดอกงามๆ นะคะ มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง กำลังขึ้นเลยจ้ะ กำลังจะเริ่มจูม มันจะหลุดหัวเนาะพี่น้อง เบิ่งนะ ดอกใหญ่เลยจ้ะ หมู่ใหญ่ดีพี่น้อง มื้อนี้บ่พ้อหลายจ้ะ มีส่วนมากก็จะบานหลายเด้อค่ะพี่น้อง ดอกเนาะ <coughs> เอาดอกนี้ก่อนเด้อจ้ะ ว้า พี่น้อง 10 ดอกพอดีพี่น้อง คือว่า 10 ดอกเลยจ้ะ 10 ไข่ ทั้งไข่ทั้งจีมาเนี่ย มานี่ดีพี่น้อง ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะก็จะเดินทางกลับค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็จะ 5 โมงแล้วค่ะ มื้อนี้สาวลินดาก็มาช้าแน่ค่ะ เพราะว่าฝนตกค่ะ 11 ดอกเลยค่ะพี่น้อง หมู่นี่ เห็ดระโงกหมู่หนึ่ง เห็ดแดงบานเด้อพี่น้อง เห็ดแดงจ้ะ บานแน่ค่ะพี่น้อง ไปนึ่งก็แซ่บอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็แม่นด้วยจ้ะ เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดแดงดอกหนึ่งเลยจ้ะ ตอนนี้สาวลินดาก็เริ่มเปียกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อแล้วค่ะมื้อนี้ เห็ดนาเขียวด้วยพี่น้อง เปื่อยจ้ะ เอาได้ดอกเดียวไว้เด้อค่ะ นี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ดอกนี้เอาได้อยู่เด้อจ้ะ นี่ก็เฒ่าเบิดพี่น้อง เปื่อยแล้ว เห็ดเผิ้งนะจ้ะ ฮะ กำลังขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาใหญ่เด้อจ้ะ ฮะ ดอกแม่ ปุ้มปุ้ยคัก ตะปุติปิอยู่พี่น้อง ฝาแฝดจ้ะ เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งอีกแล้วจ้ะ ยิ่งสิกลับยิ่งพ้อพี่น้อง ใกล้ๆกันก็พ้อเห็ดระโงกอีกแล้วจ้ะ อ๋อ พี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นก็สิหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวลินดาพ้อหลายอยู่ค่ะ เห็ดละแหล่กำลังงามๆเลยพี่น้อง พ้อสองดอกจ้ะ เห็ดระโงกขาวอีกเด้อจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็สาวลินดาก็ได้สองตาเนาะ อันหนึ่งก็ใส่ถุง อันหนึ่งก็ใส่ตาด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลินดาด้วยเด้อค่ะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ